สวัสดีครับวันนี้พับกบพบกับเฮ้อบรมเรื่องอะไรดี EP 2 ครับพวกเราครับวันนี้เรามากันที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันนี้ AT Excellence and Activity หรือว่า AT Training จะมาอบรมหลักสูตรอะไรไปติดตามดูในคลิปนี้เลยครับจัดไป
ผู้นำของเรามีอะไรดีบ้าง ไม่ดีเลย พอดีป่ะถ้าดีก็ดีอ่ะ อย่างเช่นอยู่ฝ่าย QC ก็ต้องตรวจสอบคุณภาพสินค้าบริการโดยที่ไม่มีการปล่อยให้มันหลุดไปตรวจสอบต้อง 100% แต่ถ้าเป็นฝ่ายผลิตเขาเรียกอะไรนะที่ต้องปฏิบัติคือว่าทำตามแผนงานลดต้นทุนการผลิตถูกไหมฮะวางแผนผลิตตามแผนการผลิต
ไปครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์วิทยากรสุดหล่อในวันนี้หลักสูตรข้อกำหนด ISO 9001 2015 อาจารย์แทนดร.พลกิจโสลาภากุล สวัสดีครับอาจารย์แทนครับ <laughs> อาจารย์ครับผมอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนี้ถ้าสมมติว่าบริษัทเขาไม่มีข้อกำหนดตัวนี้เองเนี่ยเขาจะสามารถขายของได้ไหม
ขายได้ครับถ้าเราทำระบบ ISO ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยกระดับสินค้าหรือบริการเนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆองค์กรเขาก็ทำข้อกำหนด ISO เบื้องต้นก่อนนะมันมีระบบ ISO เนี่ยมีหลายตัวมากแต่ตัวแรกที่ก็ทำก่อนก็คือเรื่องของข้อกำหนด ISO 9001เวอร์ชัน2015 นะครับนะมันเน้นเรื่องของเรื่องมาตรฐานการบริการเน้นเรื่องของคุณภาพนะแล้วก็เรื่องของการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งเรื่องของพัฒนาตัวพนักงานเองพัฒนาเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นครับนะฮะอันนี้คือเรื่องของระบบ ISO นะครับที่มันมีประโยชน์นะครับนะแต่ถามว่าขายได้ไหมถ้าไม่มีระบบ ISO ขายได้แต่ว่ามันก็ขายได้ในวงแคบวงจำกัดนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีระบบเนี่ยลูกค้าก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับ
สุดยอดมากเลยครับบอกกับผู้ที่สนใจในหลักสูตรนี้ครับอาจารย์ว่าอบรมหลักสูตรนี้ดีอย่างไรครับ
อบรมหลักสูตรนี้เราได้พัฒนาในเรื่องของทักษะในการทำงานด้วยนะครับคุณภาพตัวเรานะฮะคุณภาพตัวเรื่องของคนเนาะนะแล้วก็คุณภาพในการทำงานต่างๆนะครับนะฮะแล้วรวมถึงเรื่องของการสร้าง mindset ที่ดีนะครับกับเรื่องของสินค้าหรือบริการที่เราจะต้องทำในอนาคตนะให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับ
สุดยอดมากเลยครับกับอาจารย์วิทยากรดร.พลกิจโสลาภากุลวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้านเป็นวิทยากรประจำหลากหลายสถาบันครับแล้วก็เป็นวิทยากรหลากหลายที่แหมต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาจารย์ท่านนี้ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยครับโอเคแล้วเราไปพบกันในช่วงบ่ายครับ
M ที่3ก็คือเรื่องของอะไร Machine ก็คือเครื่องจักร M ที่4เอาแค่ 4M พอ M ที่4คือ Method หรือว่าวิธีการก็ได้
มีกำลังคนเพียงพอต่อการผลิต มีโอทีทำทุกวัน สั่งพาร์ทสต็อกของเยอะ
ดีเลย
MD ใจดี
โอ้เยี่ยม
ระบบสวัสดิการดี
ครับ
เพื่อนร่วมงานดีมีแต่วัยรุ่นหน้าตาดี
โอ้โห
จบแล้วครับสำหรับอบรมเรื่องอะไรดี EP 2 ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนไปติดตามกันเลยนะครับไป